ลิซ่า แบล็คพิงค์โผล่ร่วมงานดังมาในชุดสีเหลืองสวยงามสง่า สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับทางช่องไอ้หนุ่ม Channel เช่นเดิมนะครับผมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม นับว่าเป็นอีกหนึ่งอีเวนท์ที่กำลังถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางบนโลกโซเชียลมีเดียในตอนนี้สำหรับงานอีเวนต์ของแบรนด์เครื่องประดับดัง high jewelry อย่างบลูการีนั่นเองในชื่อ Bulgari Eden The Garden of Wonder ที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งคับคั่งไปด้วยเหล่าเซเลบริตี้ชื่อดังและแบรนด์แอมบาสเดอร์ระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหญิงฮอลลีวูดอย่างแอนนี่ ฮัทธาเวย์นั่นเอง และศิลปินสาวชื่อดังจากอุตสาหกรรมเคป๊อปอย่างลิซ่า ลลิษามโนบาล หรือลิซ่าแบล็คพิงค์นั่นเอง ที่เซอร์ไพรส์โผล่ร่วมงานอีเวนต์ในครั้งนี้ด้วย ซึ่งเธอก็มาด้วยลุคสวยสะกดสีเหลืองสะดุดตานั่นเอง ซึ่งถ้าย้อนกลับไปในช่วงของเดือนกรกฎาคมปี 2020 แบรนด์บลูการีได้ประกาศตัวแต่งตั้งให้ลิซ่าแบล็คพิงค์ขึ้นแท่นเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ระดับโลก ซึ่งสร้างความฮือฮาเซอร์ไพรส์ให้กับเหล่าแฟนคลับเป็นอย่างมาก และยังถือว่าเป็นการตอกย้ำกระแสอุตสาหกรรมเคป๊อปที่กำลังจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม pop culture ระดับโลกด้วยนะครับผม ก่อนที่ในเวลาต่อมาทางบลูการีจะปล่อยภาพแฟชั่นเซ็ตของสาวลิซ่ากับจิวเวลรี่คอลเลกชัน Serpenti และ B01 ออกมาเรียกน้ำย่อยอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นไวรัลและได้รับเสียงชื่นชมอย่างหนาหู ที่สามารถเปลี่ยนสไตล์ของสาวลิซ่าจากศิลปินเกาหลีสู่แบรนด์แอมบาสเดอร์ระดับสากลได้อย่างสมบูรณ์แบบ และการเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างที่ใครๆคิด เพราะระหว่างทางเมื่อไม่นานมานี้ก็ยังเคยมีกระแสดราม่าเกี่ยวกับต้นสังกัดของ YG Entertainment ที่ไม่อนุญาตให้ศิลปินในสังกัดอย่างลิซ่าบินไปร่วมงานกับ Bulgari เมื่อช่วงปลายปี 2021 ที่ผ่านมา ซึ่งในขณะที่สมาชิกของวงคนอื่นๆ สามารถที่จะเดินทางไปร่วมงานแฟชั่นโชว์ได้อย่างไม่มีข้อแม้ จนเกิดเป็นแฮชแท็ก YG Let Lisa Do Her Work บน Twitter และมีผู้ทวิตมากกว่า 4 ล้านครั้ง จนกระทั่งส่งผลกระทบบนกระดานหุ้นของค่าย YG Entertainment ซึ่งได้ชะลอตัวชั่วคราวอย่างเห็นได้ชัด และงานนี้ก็มีการรวมโมเมนต์สุดประทับใจของสาวลิซ่ากับท่าน CEO บลูการีรู้เลยว่าเอ็นดูสาวลิซ่าเป็นอย่างมาก และงานนี้ลิซ่าปรากฏตัวในชุดเกาะอกสีเหลืองสดใสเนียบจากแบรนด์ดังนั่นเอง ซึ่งเป็นของเกาหลีใต้ที่ขับเน้นเครื่องประดับชิ้นเอกจากบลูการีอันประกอบด้วยสร้อยคอต่างหูมรกตและกำไลที่เธอใส่ให้โดดเด่น และอีกอย่างโมเมนต์ที่ขาดไม่ได้ก็คือโมเมนต์ของลิซ่ากับท่าน CEO อย่างบลูการีอย่างฌองคริสตอฟบาบินนั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าคุณพ่อบาบินนั้นรักและเอ็นดูลิซ่าอย่างหนักมาก แถมงานนี้ยังได้ถ่ายภาพเซลฟี่ออกมาให้เห็นกัน